ใครศึกษาทฤษฎีสภาวะลื่นไหลหรือว่า flow อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ สภาวะลื่นไหลที่ทำงานให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็ ปกนี้นะกลยุทธ์จัดการเวลานะครับโอเคในตะกร้านะครับ ไม่ว่านะครับจะทำงานอะไรก็สุ่มเสี่ยงต่อการวอกแวกได้ทั้งนั้นนะครับ ความสามารถในการจดจ่อของคุณและความพยายามในการคงประสิทธิภาพในการทำงานเอาไว้ จะได้รับความเสี่ยงจากสภาพแวดล้อมนะครับ รอบๆตัวคุณอยู่เสมอมาดูตรงนี้ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานออฟฟิศนะครับ คุณอาจต้องคอยสู้รบตบมือนะครับ กับเพื่อนร่วมงานช่างจ้อนะครับ หากคุณทำงานในโรงพยาบาล เสียงโทรศัพท์ ผู้ป่วยหรือว่าการแจ้งเตือนจากคอมพิวเตอร์อาจทำให้สมาธิของคุณพังทลายลงได้นะครับ หากคุณเป็นทนายอีเมลและข้อความจากบรรดาลูกความก็อาจจะรบกวนความตั้งใจการทำงานของคุณได้ หรือหากคุณเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์นะครับ ปลายนิ้วของคุณจะอยู่ห่างจากอินเทอร์เน็ตเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้น ซึ่งนี่เป็นสิ่งก่อกวนชั้นยอดเลยครับ นี่เห็นไหมสภาวะลื่นไหลที่ทำงานนะครับ มันคอยแบบไม่ให้เราแบบไหลอ่ะถ้าอยากจะออกจากตรงนี้หรือว่าอาจอยากจะศึกษาเรื่องของโฟนะ เชิญเล่มนี้เลยครับในตะกร้าครับ